สวัสดีท่านผู้ชมชาวฟีฟ่าทุกๆคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมทีมงาน GunTeen ทีวีนะครับแล้วคุณก็อยู่ในช่วงดีหรือแย่นะครับผมเป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับแต่ว่าวันนี้มันมีแพ็คที่น่าสนใจมากนะครับผมซึ่งผมอยากได้ตำนานมานานแล้วนะครับ ก็ ขาย สอง วันเท่านั้นนะครับเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับเป็นแพ็ค หนึ่งหมื่น บาทนะครับ รุ่นรับ ตำนานนะครับผมรุ้นผมไม่รู้นะข้างในมันจะมีอะไรแต่ผมซื้อมาก่อนโอเค ยืนยันนะครับ อ่ะแล้วเข้ามาในไอเทมกันเลยนะฮะ ก็รายละเอียดผมขอแปะไว้นะครับผมเราจะมาลุ้นที่ห้าสิบกันก่อนนะฮะ รายละเอียดแปะมา อ่าโอเคนะฮะ ก็เรามาลุ้นห้าสิบกันก่อนนะฮะ สาม สอง หนึ่ง เชี่ยเอ้ย ไม่ได้นะฮะ ตัวนี้ครับ สามสิบนะฮะ อันนี้มันอาจจะมีโอกาสผมไปอ่านมานะว่ามันอาจจะได้ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเค สาม สอง หนึ่ง เปิดครับ โอ้โหเหี้ยเจ๊งอ่ะ เจ๊ง โอ้โห เจ๊ง โอ้โหเหี้ยอันนี้ใบสุดท้ายนะขอขอพ่อนะลูก ขอผมได้ มีตำนานใช้กับเขาบ้างนะครับ สาม สอง หนึ่ง ตำนานมาตำนาน อ้า
วันนี้มันมีแพ็คที่น่าสนใจมากนะครับผม ซึ่งผมอยากได้ตำนานมานานแล้วนะครับ วันนี้มันมีแพ็คที่น่าสนใจมากนะครับผม ซึ่งผมอยากได้ตำนานมานานแล้วนะครับ
ไอเทมนี้แม่งเชี่ยแบบ เชี่ยมากอะ ท่านผู้ชม ถ้าใครแบบเขาเรียกว่า เห็นมันเป็นแบบยังไงอะ เห็นมันเป็นรูปตำนานอะแต่มันไม่ได้นะครับผมมันอาจจะได้ห้าสิบห้าสิบนะครับแต่ว่าถ้าคนดวงไม่ดีอย่าไปเปิดนะครับผมเชื่อผมนะฮะ ว่าแม่งเชี่ยมากอะ สำหรับคนดวงซวยนะคนดวงดีผมไม่รู้นะแต่อันนี้ผมเจ๊งอะ ร้อยหนึ่งผมไม่ได้อะไรเลย ไอ้เหี้ย ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่อยากจะเติมซื้อแพ็คนี้นะครับผมก็อาจจะมีช่องอื่นๆเขาจะทำเขาเรียกว่า มีเปิดได้ตำนานอะไรผมไม่รู้นะแต่ช่องผมได้ทุเรศสัตว์อะไอ้เหี้ยคนซวยมากเลยอะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะครับ ชอบในความเจ๊งของผมอยากให้ทำต่ออยากเห็นผมเจ๊งอีกกด Subscriber ไว้ดูคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ก็ ความฝันที่อยากได้ตำนานผมก็จบไปแล้วนะครับกับเงินแค่สิบสี่ล้านนะครับกับเงินร้อยหนึ่งเนี่ยครับ ก็ขอบคุณครับที่รับชมจนจบครับผม บ๊ายบาย